สวัสดีนะครับ ผมจะมาเล่นเกม Subway Pro นะครับ ซึ่งผมได้โหลดมาแบบฟรีๆเลย
มึงบ่โทรทัศน์หนังบ่เบิ่ง
เบิ่งอยู่ ไม่ยักกวนไหมล่ะ นี่นะครับผม มันจะเข้ามา มันจะมีให้หมดเลยครับ
มา
มันก็จะมีเบิร์ด ก็จะมีหมด
ปิดไฟแม่นบ่
เอา
บ่ปิด
นี่เสียงดังไหมล่ะ ให้แคสเกมดีๆ บ่ได้บ่
อ้าว
โอ้ นี่นะครับ เดี๋ยวจะไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ป้าป้า แล้วก็กดรัวๆไปเลย โดดรัวๆยังได้เลยครับ เบาๆ เหือ ผมจะเล่นไม่ใช้กุญแจครับ เดี๋ยวผมจะไม่ใช้สเก็ตบอร์ดมา ผมไม่ใช้สเก็ตบอร์ดก็ได้ครับ ไม่ใช้สเก็ตบอร์ด มันจะเป็น mod นะครับ mod มันโดดรัวๆยังได้เลยครับนะ โดด นี่ครับ เล่นเท่านี้ก็ยังได้ จะทำอะไรก็ได้ แล้วแต่คนอยากจะเล่นอยากจะทำนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกที จะไม่ใช้สเก็ตบอร์ดนะครับ มันจะมีสเก็ตบอร์ดให้เริ่มแรกตลอดนะครับ มันจะมีสเก็ตบอร์ดให้เริ่มแรก บางทีก็ไม่มี บางทีก็มีนะครับ บางทีก็มี บางทีก็ไม่มีนะครับ ผมชอบขึ้นมาด้านบนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังดูหนังแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อยู่ ในช่องโมโน 29 นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันพุธที่ 17 ครับผม วันพุธที่ 17 วันพุธที่ 17 พฤษภาครับ นี่แหละครับ เล่นง่ายๆแค่นี้ ไม่ต้องไปกลัวอะไรกันนักกันหนานะครับ ก็มีแค่มีเกม Subway Pro ก็เล่นได้ง่ายเลยนะครับ ลาก่อนนะครับ ลาก่อย สวัสดีครับ